แผ่นปอเปี๊ยะสดหรือว่าแผ่นโรตีสายไหมนะคะที่ใส่งาแล้วก็สีจากธรรมชาติสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำนะคะแป้งปอเปี๊ยะสดหรือว่าแผ่นโรตีสายไหมในสูตรเดียวกันนะคะเป็นสูตรที่สอนนะคะเพราะมีคำถามมามากมายนะคะว่า ไม่มีตาชั่งนะคะจะ ทำเป็นถ้วยให้ได้ไหมหรือว่าไม่มีแป้งมันใช้แป้งข้าวโพดได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะเราเราก็จะเพิ่มนะคะเป็นงาดำงาขาวเข้าไปด้วยนะคะเพิ่มประโยชน์นะคะให้ลูกค้าได้รับประทานแล้วเราก็จะมีความแตกต่างนะคะที่ว่าไม่เหมือนใครนะคะแล้วคนทานจะได้ไม่เบื่อนะคะจะได้เปลี่ยนรสชาติแล้วก็จะมีสีเพิ่มมาเป็นสีธรรมชาตินะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยจ้า นี่ก็คือแป้งสาลีนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดานะคะถ้าเป็นเมืองไทยก็คงจะเป็นแป้งตาว่าวนะคะเราอยู่ต่างแดนก็ใช้แป้งสาลีธรรมดานะคะวันนี้นะคะจะใช้เป็น ใครจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะนี้เป็นน้ำดอกอัญชันนะคะที่เราต้มแล้วก็วางให้เย็นแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเพิ่มมะนาวไปหนึ่งซี่นะคะเพื่อให้เปลี่ยนสีเป็นสีออกม่วงนะคะม่วงออกชมพูนะคะวันนี้นะคะจะใช้แป้งข้าวโพดแทนแป้งมันให้ดูนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะเราก็จะเพิ่มเป็นงาขาวงาดำเพิ่มประโยชน์นะคะแล้วก็เพิ่มความหอมอร่อยนะคะอันนี้คั่วเรียบร้อยแล้วก็วางให้เย็นนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะใช้ถ้วยตวงนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ช้อนตวงนะคะสำหรับคนที่ไม่มีตาชั่งนะคะ แล้วก็จะมีนะคะน้ำมันที่เราใช้ก็คือน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยแป้งข้าวโพดนะคะหรือว่าแป้งมันนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะตวงนี้เลยนะคะวันนี้จะบอกกันแบบละเอียดเลยนะคะ มีเกลือนะคะครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปในแป้งเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะแป้งสาลีแป้งข้าวโพดนะคะแล้วก็เกลือนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเอาน้ำดอกอัญชันนะคะที่เรา กรองเรียบร้อยแล้วก็พักให้เย็นนะคะ ตอนที่เรายังไม่ใส่ น้ำมะนาวนะคะจะออกเป็นสีฟ้าๆนะคะเราจะเปลี่ยนสีเขานะคะให้ออกเป็นสีม่วงๆชมพูอ่อนๆนะคะเราจะใส่มะนาวลงไปนะคะ นี่นะคะ ไหมคะเขาก็จะกลายเป็นสีออกม่วงนะคะจะดูน่าทานกว่าสีน้ำเงินเนาะถ้าเกิดใครที่หาใบเตยได้นะคะก็ใช้น้ำใบเตยเนาะเราใส่น้ำมะนาวลงไปในน้ำดอกอัญชันเปลี่ยนออกมาเป็นสีม่วงแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำมันดอกทานตะวันนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้น้ำนะคะน้ำเปล่าหรือว่าน้ำดอกอัญชันนะคะหรือว่าน้ำใบเตยนะคะสองถ้วยตวงนะคะ เราก็ จะใส่ลงไปในแป้งเลยนะคะค่อยๆใส่นะคะ อาจจะใส่ไม่หมดหรือว่าอาจจะเพิ่มน้ำได้นะคะเพราะว่าแป้งแต่ละยี่ห้อนะคะ หรือว่าจะเป็นแป้งเก่าแป้งใหม่นะคะความแห้งก็ไม่เท่ากันนะคะตามเคยนะคะ อันนี้นะคะก็ถือว่ายังแห้งอยู่นะคะเราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ใช้ไม้พายนะคะคนนะคะ เราไม่ต้องใช้มือนวดก็ได้นะคะหรือว่าใครจะใช้มือนวดถนัดมือนวดก็ใช้มือนวดได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะคน นี้นะคะ นี้ก็ยังแห้งอยู่นะคะเราก็จะใส่ ลงไปอีกนะคะ เราค่อยๆใส่นะคะเพราะว่า ถ้าเกิดน้ำเขา แห้งนะคะเราสามารถเติมน้ำเนาะถ้าเกิดแฉะเกินเราก็สามารถเติมแป้งสาลีเอ่อเราก็สามารถเติมแป้งสาลีเนาะ คำว่าแป้งสาลีก็จะพูดไม่ถูกแล้วนะคะ ก็นวดนะคะ ใช้ตีตีนะคะตีไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ แป้งอ่ะโรตีสายไหมนะคะหรือว่าแป้งปอเปียะสดเรานะคะเขาจะมีความนิ่มหน่อยนะคะจะไม่แข็งเกินไปนะคะ นี่นะคะจะใส่ลงไปอีกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนวดไปนะคะประมาณห้านาทีนะคะ ตีตีแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้มือนวดนะคะให้ยากนะคะเราสามารถใช้ ไม้พายนะคะ หกนะคะโทษทีนะคะก็จะนวดไปนะคะประมาณห้านาทีนะคะเราจะใช้ไม้พายนะคะ ตบๆนะคะหรือว่าใครต้องการให้สีเข้มกว่านี้นะคะเราก็สามารถใส่สีผสมอาหารได้นะคะแต่วันนี้เราจะไม่ใช้สีผสมอาหารนะคะ เราจะตีนะคะนวดใช้ไม้พายตบๆเหมือนเดิมนะคะแบบนี้นะคะ ประมาณห้านาทีนะคะ เราก็นวดมาได้นะคะประมาณห้านาทีนะคะห้านาทีถึงถึงสิบนาทีได้นะคะ ยิ่งนวดนานได้ยิ่งดีนะคะแป้งเขาจะได้เหนียวนะคะ นะคะไม่ให้เขาโดนลมนะคะ จะพักทิ้งไว้แบบนี้นะคะยี่สิบนาทีนะคะ ก็พักแป้งนะคะครบยี่สิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะมานวดต่ออีกสิบนาทีนะคะเห็นไหมคะแป้งเขาจะไหลแบบนี้ไม่ขาดนะคะก็จะนวดนะคะอีกสิบนาทีจ้า แป้งนะคะ ได้ประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะใช้นะคะใส่ลงไปเลยนะคะงาคั่วนะคะ ขาวดำนะคะที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นวดให้เขาเข้ากันดีนะคะ ให้งาเขากระจายไปทั่วของแป้งนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอเวลานะคะนวดงากับแป้งให้เข้ากันดีนะคะเดี๋ยวเราจะไป ทำแป้งในกระทะกันค่ะ เป็นน้ำอุ่นนะคะแล้วก็มีมะนาวนะคะ สิ่งสำคัญนะคะก่อนที่เราจะ โยนแป้งนะคะเราต้องล้างมือล้างเล็บให้สะอาดนะคะ ใช้มะนาวถูๆนะคะแล้วก็ถอดแหวนนะคะ แหวนนะคะออกให้หมดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเวลาเราโยนแป้งนะคะแหวนทองหลุดไปกับแผ่นแป้งนะคะไม่ได้คืนนะคะแต่ถ้าเป็นแหวนทองแดงนะคะพรุ่งนี้เช้านะคะถึงร้านแน่นอนค่ะ <laughs> พูดเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการโยนแป้งนะคะ จับแป้งมานะคะประมาณนี้นะคะเราก็จะทำแบบนี้นะคะ โยนแบบนี้นะคะให้เขาอยู่ในอุ้มมือของเราตลอดเวลานะคะแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดเราโยนแป้งอยู่ในมืออย่างนี้นะคะไม่ร่วงออกจากมือนะคะแบบนี้นะคะ สามารถ ใช้ก้อนใหญ่ๆกว่านี้ก็ได้นะคะกำใหญ่ๆแบบนี้นะคะให้อยู่ในอุ้มมือตลอดเวลาโยนแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะแป้งเขาจะไม่ร่วงออกจากมือนะคะแล้วโยนข้างซ้ายนะคะแต่เราถนัดขวานะคะเราจะเอา มือข้างซ้ายนะคะโยนแป้งนะคะเพราะเราจะใช้มือข้างที่ถนัดที่สุดนะคะจะเอาใช้เกรียงนะคะ ใช้เอาแป้งออกจากกระทะของเรานั่นเองนะคะ นี่นะคะนะคะเราก็โยนแป้งกันเป็นแล้วนะคะ ทีนี้นะคะกระทะนะคะไฟไม่ต้องร้อนมากนะคะเอาให้แค่พออุ่นๆนะคะเราก็จะเอาลงไปมีใครเป็นมาตั้งแต่ในท้องนะคะเหมือน <laughs> สุภาษิตเขาว่าเนาะเราก็ต้องมีการฝึกฝนนะคะ โอเคนะคะเราก็จะค่อยๆแคะนะคะ ตรงขอบนะคะ ค่อยๆแคะแบบนี้นะคะเขาจะร่อนขึ้นนะคะ อย่าให้เขาไหม้เกินนะคะเพราะว่าไม่งั้นนะคะแป้งเขาจะแข็งนะคะ นี่ค่ะก็กลับอีกทางนึงแบบนี้นะคะ แค่นี้นะคะก็ขึ้นได้เลยค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะสดหรือว่าแผ่นโรตีสายไหมนะคะที่ใส่งาแล้วก็สีจากธรรมชาติจากจากดอกอัญชันเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปรากฏว่านะคะใส่แป้งข้าวโพดนะคะก็เหนียวนุ่มเหมือนกันนะคะถ้าเกิดใครที่หาแป้งมันไม่ได้นะคะไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะนี่คะ แผ่นโรตีสายไหมนะคะเหนียวนุ่มเราสูตรสองนะคะใส่งาขาวงาดำนะคะเพิ่มคุณภาพโภชนาการทางอาหารนะคะงาขาวงาดำมีประโยชน์มากมายนะคะ นี่นะคะแล้วก็สีจากธรรมชาติจากดอกอัญชันนะคะเหนียวนุ่มนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ให้กับ ทุกคนนะคะที่จะสามารถเป็นอาชีพเสริมนะคะหรือว่าจะทำทานเองในครอบครัวนะคะแล้วก็ไอ เรามีแผ่นเราทำแผ่นเป็นแล้วนะคะเราสามารถไปรับสายไหมนะคะมาทำขายได้นะคะเป็นรายได้เสริมต่ออาชีพได้นะคะขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะคะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายค่ะ